ถ้าดูจากพยานหลักฐานในความเห็นส่วนตัวนะผมมองว่าแม่งติดคุกหมด คณะเนี่ยสามคนแม่งไม่มีรอดแม่งแบ่งหน้าที่กันทำ คนหนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ คือเจ๋ง ศรีสุวรรณนี่ก็เป็นชาวบ้านธรรมดานักร้อง นะโดนข้อหาสนับสนุนเจ้าพนักงาน นะครับส่วนพวกนั้นก็โดนข้อหาอะไร โดนข้อหาเป็นเจ้าพนักงาน นะ นะครับ ก็เรียกรับผลประโยชน์ นะครับเดี๋ยวผมดูข้อหานะฮะ นะครับ ศาลอาญาคดีทุจริตกลางออกหมายจับเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามกราคมหกเจ็ด เดี๋ยวผมอ่านข้อหาให้ฟังนะ นะข้อหาตามหมายจับเลยนะ สนับสนุนเจ้าพนักงานของรัฐเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ เพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือมิชอบด้วยหน้าที่ ร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นให้ยอมให้ หรือยอมจะให้ตนหรือผู้อื่นได้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สิน โดยขู่เข็นว่าจะเปิดเผยความลับโอ้ยก็คือข้อหาตบทรัพย์แบล็กเมย์เนี่ย โดยขู่เข็นว่าจะเปิดเผยความลับซึ่งการเปิดเผยนั้นจะทำให้ผู้ถูกขู่เข็นหรือบุคคลที่สามเสียหาย จนผู้ถูกข่มขืนใจยอมเช่นว่านั้นก็คือยอมจ่ายตังค์ ร่วมกันข่มขืนใจให้ผู้อื่นให้กระทำการใด ไม่ว่ากระทำอ่า ไม่การใดไม่กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใดโดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของผู้ถูกข่มขืนใจนั้น เองหรือของบุคคลอื่น หรือโดยใช้กำลังประทุษร้ายจนผู้ถูกข่มขืนใจต้องกระทำการนั้น ไม่กระทำการนั้นหรือจำยอมต่อสิ่งนั้น คดีนี้มีหลักฐานตามสมควรว่านายศรีสุวรรณจันยาน่าจะได้กระทำความผิด อาญา นะครับ เห็นไหม นี่คือ นะครับข้อหาตามหมายจับของศาลจังของศาลคดีอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบกลาง ออกหมายจับเมื่อวันที่ยี่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ นี่คือครับ สนับสนุนเจ้าพนักงานในการเรียกรับผลประโยชน์แล้วก็แบล็กเมลพูดง่ายภาษาชาวบ้านข้อหาแบล็กเมลรีดเอาทรัพย์รู้ความลับ บอกเนี่ย ผมรู้มานะทิบดีเนี่ยคุณทุจริตนะถ้าไม่จ่ายตังค์ผมสามล้านเนี่ยผมก็จะไปไง จะแฉคุณจะร้องเรียนคุณนี่แหละครับอธิบดีกลัวเสื่อมเสียชื่อเสียงก็เลยยอมจ่ายตังค์อันนี้คือพูดภาษาชาวบ้าน นะครับอืมนะครับนี่นะฮะนี่นะฮะชัดเจนไหมฮะ อืม นะครับให้ความรู้กับประชาชนนะครับแต่ในชั้นนี้ศรีสุวรรณ เป็นผู้บริสุทธิ์เป็นเพียงผู้ถูกกล่าวหาแต่พยานหลักฐานแม่งมัดแน่นเลย แน่น นะครับนี่นะครับเอ่อ ก็เล่าให้พี่พี่น้องฟังกัน ไม่ต้องห่วงแล้ว พี่เดเขาไม่ต้องห่วงนะ นะอืม นะครับดังนั้นเนี่ยพยานหลักฐานเนี่ยผมบอกเลยแม่งแน่น นะสู้ติดแน่แพ้ติดนานรับสารภาพคดีพวกนี้ดิ้นไม่หลุดบอกนะ ผมทำคดีนะครับ ที่ศาลทุจริตภาคเจ็ดตำรวจ ในต่างจังหวัดประมาณ เจ็ดแปด คนแม่งอุ้ม ลูกความผมไปบอกเอ้พวกนี้ค้ายาเสพติดอะไรแต่หลักฐานหาอะไรไม่มีบุกเข้าไปในบ้านหมายค้นก็ไม่มีหมายจับก็ไม่มีแล้วก็เอาถุงดำคลุม ผมฟ้องไปที่ศาลทุจริตคดีมีมูล นะแล้วสุดท้ายยอมจ่ายให้ลูกความผมสามล้านก็ถอนแล้วก็ถอนไป มันมีวงจรปิดมีอะไรต่างไม่รอดคดีนี้แม่งไม่รอดหรอก อัยการก็ไม่รอด อัยการตบทรัพย์ทางภาคอีสานภาคใต้ก็ไม่รอดครับมีคลิป คลิปเสียงเรียกเงิน แล้วก็ไปที่บ้าน คดียาเสพติดอัยการก็ไม่รอด อย่าว่าแต่ศรีสุวรรณอัยการโดนตบทรัพย์ไม่รอดติดคุกติดตารางเยอะ ทุกอาชีพครับ ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยไม่ไม่รอดนะถ้าคิดจะทำระยำทำชั่วเนี่ยไม่รอดคดีเนี้ยศรีสุวรรณผมบอกเลยเลยรอดยาก ยาก ศรีสุวรรณบอกผมโดนกลั่นแกล้งใครก็จะไปกลั่นแกล้งคุณคนอย่างคุณเนี่ยเขี้ยวจะตายห่าไหม มีความรู้กฎหมายมีพรรคพวกมี connection เอ่อเป็นนักร้องเรียนผ่านการทำคดีมามากมายประสบการณ์ นะเออ คนที่มีความรู้หัวหมออย่างคุณไม่มีทางหรอก ใครจะไปกลั่นแกล้งคุณไม่มีใครแกกลั่นแกล้งคุณน่ะถ้าใครกลั่นแกล้งคุณคุณก็ฟ้องดิ คุณฟ้องอธิบดีกล้าไหมล่ะ คุณฟ้องตำรวจกล้าไหมฟ้องปปชกล้าไหมปปท กล้าไหมล่ะ งานเนี่ยการจับกุมเนี่ยเขาเรียกว่าการจับแบบ tag team เลย สามป ปแรกก็คือปปปตำรวจ เอ่อปที่สองปปท ปที่สามปปชสามปเลยร่วมมือกันนะ ถ้าคุณคิดว่าหน่วยงานพวกนี้เขากลั่นแกล้งคุณคุณก็ฟ้องสิคุณแน่จริงไหมล่ะ คุณกล้าฟ้องไหม นะอธิบดีกรมการข้าวกลั่นแกล้งคุณคุณก็ฟ้องสิครับ คุณบอกว่าเนี่ยอยู่ดีๆก็เอาเงินมายัดเยียดให้คุณบ้าหรือเปล่า เงินของอธิบดีเขาจะไปยัดเยียดให้คุณยังไงถ้าคุณไม่มีสาเหตุโกรธเคืองอะไรเขามาก่อนหรือไม่เคยไปตบทรัพย์เขาจะเอาเงินไปแขวนไว้หน้าบ้านคุณทำไมแสดงว่าต้องตกลงกันแล้ว ไม่ใช่อยู่ดีๆเอาเงินห้าแสนไปแขวนไว้หน้าบ้าน เออ แสดงว่าตกลงไปแล้วนะเพราะฉะนั้นข้อต่อสู้ของคุณนะมันมันไม่ค่อยจะมีเหตุผล นะครับ นะไม่ค่อยจะมีเหตุผล และเรื่องที่คุณทำลายหลักฐานเนี่ย นะโดยการเอาเงินเอาเอาเอาเงินไปโยนทิ้งข้างบ้านเนี่ยคุณตายห่าอย่างเดียวเลยอ่ะ คดีแตงโมก็เหมือนกันนะครับผมเป็นทนายความผู้เสียหายในคดีแตงโมผมไปขึ้นศาลมาสามวันติดเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังมีจำเลยคนหนึ่งเนี่ยก็โดนฟ้องเนี่ยเรื่องทำลายหลักฐานเนี่ยเรื่อง นะแล้วอ่าคนบนเรือคนหนึ่งก็โดนคนนอกนอกเรือก็โดนเนี่ย นะคนนอกเรือก็แนะนำให้เอาขวดเอาอะไรไปทิ้งน้ำไอ้ไอ้คนบนเรือก็เอาขวดขวดไวน์เอาแก้วทิ้งน้ำก็ถูกฟ้องอ่ะทำลายหลักฐานอ่ะเพราะถ้ามันมีขวดไวน์มีแก้วอยู่ มันก็ทำให้พิสูจน์ได้เห็นว่า คนบนเรือในคดีแตงโมนั้นเมาก็เลยเป็นไงเอาขวดเอาแก้วโยนทิ้งน้ำทำลายหลักฐานก็ถูกดำเนินคดี นะครับ เพราะการทำลายหลักฐานเนี่ยมันเป็นมันเป็นสัญลักษณ์หรือมันเป็น มันเป็นพฤติการที่เห็นว่าคุณกระทำความผิดจริงจุกรู จุกรู ได้ความรู้กันเต็มที่ไหมครับ เออ พี่น้องประชาชนบอกนักร้องเรียนคนต่อไปที่จะโดนข้อหาตบทรัพย์คือใคร ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับพี่น้องประชาชนคิดว่านักร้องเรียนที่จะโดนข้อหาตบทรัพย์คนต่อไปต่อจากพี่ศรีสุวรรณคือใครเพราะตอนนี้นักร้องเรียนดังๆมันก็มีอยู่ สามสี่ คน ทางด้านการเมืองก็มีขาประจำครับ นะร้องเรื่องหุ้นร้องยุบพรรค เออร้องเรื่องนั้นเรื่องนี้ต่างๆเยอะแยะมากมายขาประจำคนต่อไปจะคือใคร คือนักร้องเรียนเนี่ยทุกวันเนี่ยมันร้องตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยกเว้นเสาร์อาทิตย์มันอาจจะไม่ร้องเพราะราชการปิดคือคนพวกนี้ไม่มีอาชีพเลย การที่มันไม่มีอาชีพก็คือพวกมึงก็คือรับจ้างร้องเรียนอย่างเดียว นะหนึ่งรับจ้างเข้ามาร้องเรียนสอง ไม่มีใครจ้างหรอกแต่กูได้ข้อมูลมากูก็ไปร้องพอร้องเสร็จปุ๊บกูก็ไปโพสต์เฟซบุ๊กบ้าง นะให้สัมภาษณ์สื่อบ้างแจ้งแจ้งแจ้งพี่น้องนักข่าวบ้างแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะไปร้องคนนั้นคนนี้วะ นะอาทิตย์หน้ากูจะไปร้องคนนั้นคนนี้วะบอกล่วงหน้ากูจะไปร้องใครเพราะฉะนั้น ถ้าไม่อยากให้กูร้องก็ติดต่อเอาเงินมาจ่ายให้กูซะ เพราะการร้องเรียนจริงๆมันต้องร้องเงียบๆมันไม่ควรจะบอกล่วงหน้า นะครับจะไปจับกุมใครจะไปค้นมันมันก็ไม่ควรบอกล่วงหน้าเพราะฉะนั้นไอ้นักร้องเรียนพวกนี้มันแค่ไปหาข้อมูลมามันอาจจะไม่รับจ้างก็ได้ หาข้อมูลมามันรู้ว่าอ้าวตำรวจเนี่ยตรงนี้มีบ่อนการพนัน นะตอนนี้มีบ่อนการพนันมีเว็บพนันออนไลน์ตำรวจ ใครเป็นผู้กำกับใครเป็นผู้การใครผู้บัญชาการพวกมึงเตรียมตัวไว้นะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ากูจะไปร้องเรียนบ่อน น้ำมันเถื่อน นะกูบอกล่วงหน้าก่อนนะเดี๋ยวกูจะไปร้องกูจะไปร้องอันนี้หมูเถื่อนนะ กูจะไปร้องอันนี้อ่าต่างด้าวนะกูจะไปร้องอันนี้อ่าละเมิดลิขสิทธิ์นะกูจะบอกล่วงหน้าก่อนเพราะฉะนั้นไม่อยากให้กูร้อง ก็ติดต่อตังมาจ่ายให้กู คือพฤติกรรมของพวกตบทรัพย์เนี่ยมันจะคล้ายๆกันอ่ะ จะคล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นนักร้องเรียนคนต่อไปที่จะต้องถูก โดนข้อหาตบทรัพย์ก็คือใครล่ะ คือพวกนี้ไม่มีอาชีพเลย นะครับแต่รายได้ดีอยู่ดีกินดีเงินทองที่มันได้มามันก็ไม่ใส่เข้าบัญชีตัวเองไอ้พวกนี้มันฉลาดใส่เข้าบัญชีม้า ลูกเมียสบายใจอ่ะรวยอ่ะแต่เป็นการร่ำรวยโดยการวิธีการตบทรัพย์ ข้าราชการดีๆแม่งก็เดือดร้อนข้าราชการสีเทาแม่งก็เดือดร้อนตำรวจตำรวจแม่งก็โดนเนี่ยท้องที่ไหนมีบ่อนก็ต้องจ่ายให้พวกนักร้องนี่แม่งไปรายเดือน นะตำรวจบางคนแม่งก็ไปตบทรัพย์บ่อนมาก็ไปโดนไอ้พวกนักร้องนี่ตบทรัพย์อีกที บางคนเขาเรียกพวกกดหัวตำรวจก็มีเยอะแยะ คนที่ทำมาหาแดกลักษณะแบบนี้ก็ยังมีอยู่ในสังคมซึ่งไม่รู้ว่าคนต่อไปที่เป็นนักร้องที่จะมาตบทรัพย์เนี่ยจะเป็นใครพี่น้องก็ลองคิดดู ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครคนต่อไปพี่น้องก็ดู คือไอ้คนพวกนี้นะไม่มีหรอกวันๆไม่ต้องทำมาหากินร้องเรียนอย่างเดียวแล้วมึง